สวัสดีครับ ห้าร้อยยี่สิบเจ็ด วันสงครามยูเครนมีอะไรน่าสนใจบ้าง ตอนนี้รัสเซียนี่คลุ้มคลั่ง มุ่งโจมตีโบสถ์วิหารทางความเชื่อ ล่าสุดนี้รัสเซียโจมตีมหาวิหารเซนต์แคทเธอรีน ซึ่งอยู่ในเมืองเคอร์ซอนนะครับ ทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บไปแปดราย ถ้าเราสังเกตเนี่ย อาวุธของรัสเซียจะแม่นกับโรงเรียน โรงพยาบาล สนามเด็กเล่นอพาร์ตเมนต์ ช่วงหลังมามาแม่นกับโบสถ์และก็วิหารนะครับ ไม่ทราบว่ารัสเซียนี้ตั้งใจหรือเปล่า ส่วนยูเครนตั้งใจใช้โดรนโจมตีกรุงมอสโกนี้อย่างต่อเนื่องเช่นกันนะครับ รัสเซียอ้างว่าได้สกัดโดรนหกลำ ห่างจากกรุงมอสโกไป สองร้อย กิโลเมตร แน่นอนว่ารัสเซียต้องรายงานว่าไม่มีความเสียหายใดๆ ขนาดมีภาพความเสียหายออกมา รัสเซียก็ไม่ยอมรับนะครับ ตอนนี้การสู้รบเป็นลักษณะรัสเซียนี้ถอยร่น แล้วก็วางทุ่นระเบิดนี้เอาไว้ รอให้ยูเครนนี้บุกเข้าไป รัสเซียไม่มีการรุกคืบนะครับ เพราะฉะนั้นการที่บอกว่ารัสเซียเนี่ยยึดยูเครนได้ทุกวันไม่เป็นความจริง ตอนนี้รัสเซียลุ้นให้ยูเครนนี้หมดก่อนเท่านั้น แต่ว่าตะวันตกเนี่ยส่งอาวุธให้กับยูเครนไม่หยุด ความยากของรัสเซียแล้วครับ เพราะว่าเสียกำลังนี้ทุกวันด้วยเหตุนี้แหละครับ นายดิมิทรี เมดเวเดฟ รองประธานมนตรีความมั่นคงของรัสเซียกล่าวว่า ในปีนี้รัสเซียได้เกณฑ์ทหารมาแล้ว สองแสนสามหมื่น นาย ก็เพื่อมาสู้กับยูเครนนะครับ การเกณฑ์เยอะขนาดนี้แน่นอนว่ารัสเซียนี้ต้องเสียเยอะเช่นกันนะครับ การที่รัสเซียออกมาบอกว่ารัสเซียเสียแค่หลักพันคนมันไม่ใช่แล้วละครับ และเราต้องรอดูต่อไป สองแสนสามหมื่น นายของรัสเซียเนี่ยจะอยู่ได้อีกกี่เดือน รัสเซียต้องออกกฎหมายขยายอายุทหารเกณฑ์นะครับ ไปเป็น สิบแปดถึงเจ็ดสิบ ปีนี้รอไว้แล้ว ถ้าชุดนี้หมดเราก็จะได้เห็นคุณปู่ทหารรัสเซียวัย เจ็ดสิบ ปีมารบแน่นอนนะครับ และแน่นอนครับ นายปูตินไม่มาแล้วครับ ถึงแม้ว่าแอดมินเนี่ยจะไม่ชอบการกระทำของรัสเซีย แต่ว่าบางทีก็อดสงสารทหารชั้นผู้น้อยของรัสเซียนี้ไม่ได้นะครับ และการเกณฑ์ทหาร สองแสนสามหมื่น นายเป็นเรื่องใหญ่นะครับ ไม่จำเป็นเขาไม่ทำกัน ก็แสดงว่าตอนนี้เนี่ยรัสเซียก็วิกฤตด้านกำลังนี้เหมือนกัน ยุทธการคลื่นมนุษย์มันไม่ได้ผลแล้วนะครับส่วนกลาโหมของยูเครนรายงานตัวเลขวันที่ สี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ออกมา ทหารของรัสเซียนี่เสียไปประมาณ สองแสนสี่หมื่นแปดพันสี่ร้อยเก้าสิบ นาย ก็เพิ่มขึ้น หกร้อยสี่สิบ นายในวันนี้นะครับ รถถัง สี่พันสองร้อยยี่สิบแปด เพิ่มขึ้น สี่ คัน ยานเกราะ แปดพันสองร้อยสี่สิบเก้า เพิ่มขึ้น สิบห้า ปืนใหญ่ สี่พันเก้าร้อยสิบเอ็ด เพิ่มขึ้น สิบเอ็ด จรวด เจ็ดร้อยสี่ เท่าเดิม ระบบป้องกัน สี่ร้อยหกสิบหก เพิ่มขึ้น หนึ่ง นะครับเครื่องบิน สามร้อยสิบห้า เท่าเดิม เฮลิคอปเตอร์ สามร้อยสิบเอ็ด เท่าเดิม โดรน สี่พันหนึ่งร้อยสี่ เพิ่มขึ้น ยี่สิบเจ็ด ขีปนาวุธ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบเจ็ด เท่าเดิม เรือรบ สิบแปด เท่าเดิม พาหนะ เจ็ดพันสามร้อยเก้าสิบสอง เพิ่มขึ้น ยี่สิบ แล้วก็อุปกรณ์พิเศษ เจ็ดร้อยยี่สิบสี่ เพิ่มขึ้น สาม นะครับ เราจะเห็นว่าจำนวนทหารเกณฑ์ที่รัสเซียเกณฑ์มาเนี่ยมันพอๆกับจำนวนที่รัสเซียนี่เสียไปจากการรายงานของยูเครนนะครับถ้าถามว่ารัสเซียจะเสียคนไปถึง ยี่สิบเจ็ด ล้านคนเหมือนตอนสงครามโลกครั้งที่สองไหมแอดมินคิดว่าไม่ถึงขนาดนั้นหรอกครับแรงจูงใจมันต่างกันตอนนี้ลุ้นก่อนว่าทหาร สองแสนสามหมื่น นายของรัสเซียเนี่ยจะมาเป็นปุ๋ยชีวภาพในยูเครนคิดเป็นกี่ตันนะครับ